วันนี้เราจะมาเล่นแบบ เวสต์วูดไม้ตะวันตกกัน วันนี้เราไม่มีอะไรมากครับผมจอดำปิดเลยเดี๋ยวเราจะมาเอาชีวิตรอดจากเวนดิโก้สุดน่ากลัวนะครับทุกคน ถ่ายคลิปอยู่แป๊บนึง โอเคครับทุกคน
เล็กน้อย
นี่ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมากแค่มีคนมานะทุกคน แต่มาก เดี๋ยวเรามาเตรียมของกันก่อนมันจะมืดดีกว่าเดี๋ยวเราจะโดนกวางชิคกันนกกันนกกันกระโตซานตาคาตา
แล้วพระตึกตุ๋ย
เราต้องรีบหาของเฮ้ยทำไมบ้านเป็นรูวะ
ฮะใครมันเจาะรูเปล่า
ใครมันเจาะรูวะ
มากันเดี๋ยวกำลังไปเพื่อนกำลังไป
มีปวกมาแทะ
อุ้ยเรานี่รูท
โอ้ยเสียงเกมนี้ดังมาก
เราได้อาหารมาแล้ว รูท เอ้ากูกดเปิด รั้วแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ยประตูช้าง ผมไปเจอใครไหม ไม่มีใครเลยเฮ้ย
ไม่เจอ
ไอหัวหม้อนั่นมันใครวะ
<laughs> นี่ไงมาแล้วเพื่อนรอก่อนดิ เฮ้ย เพิ่งวิ่งมา
คือในเกมเนี้ยมัน drop ของได้นะทุกคนแต่ ต้องเล่นบนคอม
<laughs>
ตามปกติเนาะ what the fuck อุ้ยของใครเนี่ยโด
อะไรอ่ะ
แบร์แท็บ
ไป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  หาของหาของ
ตัวนี้ยังไม่มืดตอนนี้ไม่มืดอุ้ย energy ออกมา
แต่มันกำลังจะมืดตอนนี้แต่มันกำลังจะมืด
2,000
พี่ครับพี่ครับเกมนี้เล่นไงครับพี่
เฮ้ยอีโม มีอีโมอยู่บ้านข้างล่างยังได้เมียครับแค่เอาชีวิตรอดจากชิคกันนกกันนกกันนกโตสตานแต่เฮ้ยไอ้ขาว
อุ้ยไอ้ดำ
เฮ้ยไอ้ขาว
ใครดำ
ไหนวะไม่ได้ <laughs> มึงเปล่า
ใครดำน่ากลัวน่ากลัวขาวเหมือนกันอะ
ไม่ใช่ เออหน้าทุกคนขาวหมดเลย
เฮ้ย
อุ้ย
มีอุ้ยอาหารโอ้ฟู้
อุ้ย
ด เฮ้ย EMP ของดีของดี เร็วๆรูทใครรู้แต่เก็บพวกอาหารเก็บน้ำไปให้หมดเฮ้ยมันจะมืดแล้วทุกคนเราหาที่บ้านก่อนดีกว่า
EMP ของดีจัดเอ้ยนี่ แบทแท็บแบทแท็บ
มันจะมืดแล้วไอชิคโนะมันจะมาแล้ว
โอ้เราหาที่แอบก่อนไหมนั่นแหละบ้านหลังนั้นบ้านหลังหน้าบ้านหลังหน้านี่เลย
เอาตรงนี้เลยเอ้าไอ้ขาวอ่ะ
เดี๋ยวมันก็มา มันอยู่ในร่างหลังนู้นไป
อยู่ไหน
นี่ เอาดิเข้าบ้าน
บ้านหลังนี้
กูกำลังไป
ดิเข้าบ้านดิ
ดูปลอด
กูกำลังไปกูกำลังไปกูกำลังไป
บ้าน
เดี๋ยว ปิดไฟก่อนดีกว่า
เกม นี้มืดมากนะทุกคน เดี๋ยวเรา
เอ้ยหัวหม้อนี่ใคร
วาง bear trap แป๊บนึง
ผมมอ ผมมอกูเอง
วาง bear trap แม่ง
เอ้ยมาเอ้ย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 ปิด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 กระจกปิดกระจกเอ้ยกูเห็นอะไรอ่ะกูเห็นอะไรแป๊บนึงนะ นั่นอะไรแดงๆตรงนั้นอ่ะ ปิดดีกว่าปิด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 
ชิบหายประตูหลังบ้านใครไม่ปิด
เอ้ยปิดปิดปิดหน้าต่างด้วยปิดหน้าต่างด้วย ปิดหน้าต่างปิดหน้าต่าง
อย่าไปอยู่ที่บนบ้านนะครับทุกคน
หน้าบ้านล็อกได้ไหมไม่ได้
เราปิดไฟ
เอ้ยไม่ห้องนี้มาห้องนี้มาห้องนี้มาห้องนี้ห้องนี้มีกล้องวงจรปิดนะ
เรามาแอบกันตรงนี้ห้องนี้มีประตูไหม
มีตรงนี้มีไม่มี
ไม่มี
เลยถ้าอยากปลอดภัยมาห้องนี้
เรามาห้องนี้กันดีกว่า
นี่ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
ห้องส้วมห้องส้วมทุกคน
ว่าเอ้ย
ไอ้ไว้ไอ้ขาวมานี่ อุ้ยมืด
เกี่ยวว่ากับดักอ่ะ
วางดิ
เออวางเลยวางเลย
ใครไดีเสียงก็บอกด้วยนะ
กูมี EMP อยู่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูให้
กูมีเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สองตอนนี้สองโอเคยังได้อยู่มานี่มานี่ดิไอ้ขาว
เฮ้ยมันกำลังดีมันยังดีมันยังดีอยู่มันไม่ได้อยู่ใกล้มันไม่ได้อยู่ใกล้
มานี่ก่อนมานี่ก่อน กดดูเรดิโอแป๊บ
ปิดประตูดีมากดี EMP อยู่ที่2ครับทุกคน เดี๋ยวเราเล่นแค่ประมาณ เฮ้ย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 สามสามเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสี่สี่สี่
อุ้ยอุ้ย สี่สี่สี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ใช่แล้วโอ้ยห้าแล้วไม่ใช่แล้ว
น่ากลัวมากน่ากลัวมาก
โอ้มันอยู่หน้าบ้านเราแน่เลยวะ ทุกคน
เออนี่เสียงใครทุบวะ
ว้าว ใช่
ยังครับทุกคน
ความชิบหายได้บันเยือนเลย
สามสาม
มันได้ยินเสียงเครื่องอันนี้เปล่า EF
ฟังดิ ฟังดิฟังดิ มีปะ
ไม่มี
เฮ้ย
โอเคโอเคตอนนี้ปลอดภัยก็ปิดเครื่อง EMS ไว้ก่อนดีกว่าค่อยเปิดมาดูบางครั้ง
สอง
มันตามเสียงเครื่อง EMS เปล่า
ไม่รู
อ๋อเนี่ย้
เปิดประตูปุ๊บ
พวกมึงดีเกินไป
กินข้าวก่อน ยำ
เอาจริงอะวางแบร์แถบไว้ไหนเนี่ย
หน้าประตูบ้านหน้าประตูเรา
หน้าห้องเราเลยไม่ใช่นะไม่ใช่หน้าห้องน้ำ
เอา
หน้าห้อง
ไม่วางไว้หน้าห้องน้ำอะ
ไม่มันอยู่หน้าห้องแบบหน้าห้องเพราะว่าทางเข้าทางเดียวไง
ไม่คือถ้าวางไว้หน้าห้องน้ำอะมันมาใช่ปะเราก็ยังหนีทันไง หรือแบบหนีมันตรงนั้นเราก็จะวิ่งหนีทันไง
แต่แบบเดี๋ยว
อันนี้ปลอดภัยอยู่ คนแล้วเราเอาแค่สัก2 คืนก็พอเพราะว่าคืนหนึ่งมันนานนับนานมาก เอา2 คืนก่อนแล้วกัน
A few moments later.
อู้ตามตรงนะตอนนั้นที่ผมไปเล่นกับเพื่อนผมว่าตอนไม่มีเครื่อง EMF อะแม่งดูไม่มีอะไรแล้วมันพอมีเครื่อง EMF นะมันลุ้นมาก สองมันไปไหนของมันว่าเบนิโก้มันอยู่ตรงไหนวะมันอยู่แถวๆเนี้ย แต่มันก็ไม่ได้อยู่ใกล้เราเกินอะ
เอ้ย อย่าบอกนะพลังงานหมดอ่ะ
จิบหายไฟดับเหรอ
ยัง โอ้ไม่เหลือดิ
ไม่เหลือเลย
No
โอ้มืดเลย
มืดตื้อ
เออใครเปิดใครเปิดใครเปิด ปิดก่อน
ปิดดิ
มันไม่มีอะไรหรอกมัน จำใจอยู่อย่างนี้ไปก่อนช่วยกันเปิดไฟฉายไว้
ตรงจำใจดมขี้ไว้ เปิดเท่าไหร่ก็สองอ่ะเออแล้ว แล้วคืนสุดท้ายเราท้าทายอำนาจมืดแล้วเราวิ่งทั่วเซิร์ฟอย่างนี้
เปิดเรื่อย
A few minutes later.
เมื่อไหร่มันจะเช้าวะทุก คนไปดู ใครไปดูปะ
ๆเออนี่ไงใกล้เช้าแล้วใกล้เช้าแล้ว
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยใครอ่ะ
บักจริงๆด้วย
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
มันบักจริงๆด้วย
น้ำมันไอ้กัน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 โตซานต้านี่หว่า มันอะไรอ่ะมันกำลังโคตรรักกับต้นไม้อยู่ใช่ไหม เฮ้ยอันนั้นไอ้นี่ปะต้นตานีปะต้นที่มันอยู่อย่างเงี้ย
กูเห็นใครว่าคนอยู่บนต้นไม้หมายความว่าไงวะ
มีคนอยู่บนต้นไม้ฮะ
อ๋อ
ใช่เออใช่มีคนอยู่บนต้นไม้มีคนอยู่บนต้นไม้เราออกไปดูดิลองออกไปดูดิ
เปิดดิ ไหนวะ
อุ้ยเชี่ยกูเจอเรเบนสุกุนะ
เฮ้ยสุกุนะ
ดิไอ้โดนตบดิโดนตบ
เรียวเมนสุกุนะ
อ้าว
อ้าวโดนเผาเลยโดนแดดเผาเลยไปโบสถ์ดีกว่า
ทุ่มอ่ะ
อุ้ยเชี่
ไปโบสถ์ดีกว่า
อันนี้
ยดู
โอ้ย
เรเบนสุกุนะดิ
ขึ้นหน้าสือ
เอ้ยไปโบสถ์กันไปโบสถ์
หน้ามันดูแปลกๆมากเลยอะ
เอ้ย
ขึ้นสองไม่ขึ้นสามวะ แอบอยู่บนต้นไม้อ่ะเอ้ยทุกคนเดี๋ยวเราลองใช้ทริคนี้ดูมั่งเดี๋ยว อยู่น้ำอยู่น้ำ
น้ำน้ำน้ำแม่งไม่มีสักหยดเลยน้ำหิวน้ำ
มีน้
อยู่น้ำ
นี่ไงมันเนี่ยมันรีแล้วมันรีแล้ว
แทงตายแล้ว
ไม่รี
โอ้ยอยู่น้ำโอ้ยอยู่น้ำ ร้อนอะไรหมดวะ
ำเอามาอยู่น้ำอยู่น้ำไปร้อนร้อน
นี่เรากินอันนี้ไปแทนแล้วกัน เดี๋ยวก็บวกน้ำได้อยู่วะ เออโอเคไม่ชั่ว
มา มา
อะไรเนี่ย ผมไม่เอา น้ำน้ำน้ำโอ้ครับพวกกระป๋อง
Holy Bible
ร้านร้านร้าน
ไอ้นี้มาบูเดตเอ้ยไม่ใช่ไอ้นี้มอวอเตอร์ มันขึ้นต้นไม้กันยังไงวะนะ
กู
เรียบร้อยเลยสบายแล้วทีเนี้ยเป็นดิโก้ก็ไม่ลาเกวกต่อไป
No more <laughs> no more ได้เลยทุกคนเราได้ทริคใหม่แล้วเราจะลองใช้ทริคนี้กันคือการปีนต้นไม้นั่นเองเป็นไอแมว เฮ้ยซิกเฮีย
เขาวิ่งเร็วมาก
เปิดประตู มันล็อก
รัก
เฮ้ยแต่มีอาหารกระป๋องข้างนอก ดีมากดีมาก แต่อันนี้มันคือแท่งอะไรวะ
ไหนวะ
มันเหมือนแท่งบูชาเลย
ใช่ใช่ใช่บางครั้งมันก็มีสีบางครั้งมันก็ไม่มีสีอย่าบอกนะว่าเวนดิโก้จะเกิดตรงเนี้ย
แล้ว เอาจริงดิ
ไม่รู้
มันจะเกิดยังไงมันจะมุดออกมา
เออจะโผล่มาคล้ายๆกับตอนที่มันสลายไปแบบ
สลายคือแม่งได้ยินเสียงระเบิดเดี๋ยวตุ่มอ่ะหายไปเลย อยู่น้ำอยู่น้ำ กระหายน้ำ อุ้ยตอนมีหน้ามันก็หลีช้าช้าชิบหายแดกกาแฟแม่ง
ทำไม อร่อย
กาแฟนะทุกคนมันบวก
เดี๋ยว
stamina คือแบบทีเดียวเต็มเลย
Watermelon ไม่ใช่
What ตอนนี้ก็ยังเป็นแพรอยู่นะผมเตรียมตัวเตรียมตัว เดี๋ยวคืนแดงเดือดคืนแดงเดือดแพ้ต้นไม้ คืนแดงเดือดอะไรไม่น่ากลัวหรอกแพ้ต้นไม้ต้นเดียวแค่นั้นแหละ
มีเค้ก มีเค้ก
ไม่น่ากลัวเลยใช่ไหมทุกคนไม่น่ากลัวเลยนอกคืนแดงเดือด เกมนี้ไม่มีบัตรมูนะครับทุกคนมันอัปเดตมาประมาณก็นานอยู่เหมือนกัน มีลิกโลด้วยแหละเกมเนี้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
การเข้านะ
มีดว่ะกระป๋องเนื้อ อุ้ยมันแย่งกู
นี่
รสชาติเป็นแดกขี้เลยเอ้ยไม่ใช่
ครับ มีจับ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 
วิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อ เข้าตอนนี้เราต้องรีบรู้นับ ก่อนมันจะมืด
มันใกล้มืดแล้ว เลขคนหนึ่งหายไปไหนอะ
ไม่บอก ก่อนมันจะมืด
หูมาหู
เราต้องรีบหาต้นไม้ที่มันเอียงเอียง แล้วก็ขึ้น แล้วมันปีนต้นไม้แล้วมันปีนต้นไม้ต้นไหนวะ
แล้วก็ตรงนี้ ต้นตรงกลางอะ
ตรงไหนวะ
แถวๆตรงกลาง
ต้นนี้ป่ะไอ้ต้นนี้ป่ะวะ
ลองเดินไปดูดิ
ไอ้ต้นเนี่ยที่มันเอียงเอียงเนี่ย ว่าใช่วะปีนไอ้ต้นนี้ป่ะ ไอ้ปีนต้นไม้ตรงเนี้ย
เฮ้ยโอ้ย
แล้วก็แบบเวดิโก้มันก็แบบโง่ๆไปเลยอ่ะนี่กูปีนโชว์ไอ้เหี้ยนี่คือกูเกาะต้นไม้แล้วกูเป็นลิง ใครกลัวเวนดิโก้เวนดิโก้ไม่มี เวนดิโก้อะไรไม่น่ากลัวหรอกต้นไม้ต้นเดียวก็เอาอยู่แล้วใช่ไหมทุกคน เวนดิโก้ เวนดิโก้แพ้ต้นไม้ เวนดิโก้แพ้ต้นไม้ ปีนต้นไม้ เนี่ยครับทุกคนตอนนี้โอ้เชี่ยมืดแล้ว
โอ้โห
มืดแล้ว
มาแล้วเพื่อนกูหายช่วยกูด้วย
เออมีต้นไม้ป่ะ
มาแล้ว กูอยู่บนต้นไม้ <laughs> ดู EMF แป๊บ อะไรวะหนึ่ง <laughs> รอดดีรอดดี
ต้นไม้ต้นเดิมเหรอ
ใช่ต้น
หน้าไม้
No, don't make me do this <laughs> ทุกคนครับผมต้องจูบต้นไม้เป็นเวลานานนะผม เฮ้ย แดงเดือดป่ะเนี่ย
โอ้นี่ไงใช่
ไอ้ หายทุกคน
แดงเดือดสุดตีนเลย
รอบสุดท้ายเราคืนแดงเดือดมาดูกันครับผมว่าสันนิษฐานผมคืนแดงเดือดแพ้ต้นไม้จริงหรือไม่
อยู่ในบ้าน
ฮะโดนเกแน่ โซยน้ำสักนิดนึง
ไงเวดิโก้ โอ้ตีโคตรแรง มันอยู่ตรงกลาง
แน่นอนนี่คือคืนแดง
มันอยู่ตรงกลางมันอยู่ตรงกลางมันอยู่ตรงกลาง
นี่ คือคืนแดงเดือดเลยนะ คืนแดงเดือดเลยนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคิดเองหรือเปล่าเวนดิโก้สูงขึ้น
ใช่เหรอ
เออดูรู้สึกมันสูงขึ้น
สูงขึ้นก็แพ้ต้นไม้ต้นไม้สูงกว่าเยอะเลย มันจะสูงสักกี่เซนกันเชียววะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่นี้มันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่กลางถ้ากูตายแล้ววู้
แล้วก็เกิดใหม่
อย่าทำแบบนี้เบดิโก้อย่าทำแบบนี้เบดิโก้อย่าทำแบบนี้เบดิโก้
อย่าทำแบบนี้
ไอโก้มาหากูไอโก้มาหากู
โก้โก้
โก้มาหากูโก้วิ่งมาหากูแล้ว อยู่เลยอยู่เลยโก้โก้วิ่งมาหากูโอ้เขาวิ่งเร็วมากไอ้เหี้ย ไม่กูตายตอนนี้ไม่ได้
เลโก้เล่นแล้ว ไม่ได้ฉันไม่สามารถตายตอนนี้ได้
ต้องวิ่ง ตีแรง มาก
I can't die now
ยิ่งกว่านี้
หนีมันไม่ทันหรอกไอโก้เอาจริงในคืนแดงเดือด ตาแดงอะปิ๊ง
A few moments later.
ยังอยู่ที่สองอยู่ไอเบดิโก้โก้ ไม่เรียก
<coughs>
แม่งไอโก้เลย
มันมี คนทำบั๊กเปล่า
เรียกแม่งไอโก้เลยแม่งชื่อแม่งโคตรไทยอะไอโก้ไอโก้ไอโก้
<laughs>
ผีอเมริกาก็เรียกแม่งไอโก้เป็นผีไทยเลย แย่งลิขสิทธิ์ ยังอยู่ที่สองอยู่ เออช่างแม่งเถอะกูชิลอยู่แล้วกินอาหารกระป๋อง
ไม่ไอ้โก้มาหากูอีกแล้ว
ไอโก้ไอโก้ไอโก้ โก้เกียนแล้วโดนเกียนกูโดนเกียนกูโดนเกียน
ไอ้มันล็อกประตูวะ
Go stop สอง เฮ้ยสาม
เร็วเร็วเร็ววิ่งไปตรงนั้นเร็วเผื่อเจอ
เจอคนปีนต้นไม้อยู่
ใช่
สี่
ต้องเจอแล้วคนปีนต้นไม้อ่ะ
สี่ ภาพมันสั่นมาก สาม ทีแรกมันอยู่ใกล้แล้วไปไปมามันอยู่ไกลวะ
อยู่ใกล้ตรงกลางปะ
เอ้ยฮะ
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยนี่มันไอตัวขา
กูเกือบอาเจียนตายระหว่างทางกูเจอไอโก้
<laughs>
โอ้ยโกไอ้โกไอ้โก
อ้าวไม่ได้เสียง
โอ้ยสอง
ไอโก้
ไอ้โก้
เจอไอโก้อีกแล้ว
ไม่ต้องห่วงกูอยู่บ้านหลังสูง
โอ้ยสามโอ้ยสี่
เออวิ่งไปวิ่งไป
ใคร
ไอ้จ่าวิ่งไป
เฮ้ยห้า เฮ้ยสี่ เฮ้ยสี่สี่สี่ไอ้โก้อยู่แถวกู ใครเอาไอ้โก้มาวะ
ใช่กูรู้ว่าไม่ใช่ต้นกลางมันแต่เป็นต้นไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
อยู่ใต้ตีนกูวะ ไอ้โก้ตาแดงก่ำไอ้โก้จะเอากูจริงยืนใต้ต้นไม้อะไรเนี่ยต้นตานีเหรอนี่ต้นมึงเหรอเฮ้ยมันแดดไปไปมามามันเอายังไงเนี่ยมันเร็วมากเว้ย โอ้ยกาโอ้ยเวดิโก้ล้มโอ้ยโอ้ยเจ็บตีนเจ็บตีนเจ็บตีน เอาดิน้องแพ้ต้นไม้เหรอ
เออนี่ก็แพ้ต้นไม้เหรออนาถานมากเลยเว้ย
แพ้ต้นไม้เหรอโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 เฮ้ยมันแดดได้ว่ะอยู่คืนแดงเดือดมันพุ่งได้มันพุ่งได้
กูว่าทำไมมันเร็วกว่ากูว่าทำไมมันเร็ว
มันพุ่งได้มันพุ่งได้เนี่ยมันพยายามพุ่งหากูเว้ยแต่มันพุ่งแบบมันพุ่งได้แค่แนวตรงเว้ยมันพุ่งขึ้นบนไม่ได้
เออ สรุปเป็นดิโก้แพ้ต้นไม้เนี่ยโอ้ยจะเช้าแล้วเนี่ย
ไม่ได้รู้มึงอยากแดกกู แต่ตอนเนี้ยหมดเวลามึงแล้วไป
ไม่
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ขับไล่ปีศาจ กลับนรกเดดนีมไปใต้ปีศาจ
F
เนี่ยฮะ
is Sparta
ไม่ใช่แล้วเนี่ย
เออเป็นปุ๋ยเลย
เออที่กู ฮ่าฮ่าดิ หายไปเลยเป็นไง ก่อนมันไปมันตบหน้ากูทีนึงติดบีดิ้งยัดเค
เอ้ยตรงกลางอ่ะเอ้ยนั่นคืออะไรอ่ะตรงกลางเอ้ยมันมุดไปแล้ว
ชุบชุบชุบ โอเคทุกคนเอาเป็นว่าคลิปนี้มีแค่นี้นะผมนู่นไอ้สองตัวนั้น มันอยู่ตรงนู้น สวัสดีครับน้องชาย
ไปไหนมา
เออ ไปไหนมา
อ๋อ ไอโก้มันจะกินตีนกูนะน้อง สบายสบายไอโก้แพ้
ไอ้โก้ก็จะไล่แค่กูเหมือนกัน
ไอโก้แพ้ต้นไม้ ไอโก้แพ้ต้นไม้ไอโก้แพ้ต้นไม้ทุกคนจำไว้
เนี่ย จำไว้ล้อได้
คลิปนี้เรามา <coughs> เอาแค่นี้แล้วกันทุกคนเอาว่าใครอยากเล่นเกมนี้จำไว้นะไอโก้แพ้ต้นไม้
<laughs> ตอนคืนปุ๊บปีนขึ้นต้นไม้เลยเหรอ
คลิปนี้เรา ไอโก้มาเพื่อปีขึ้นต้นไม้เลยโอเคคลิปนี้จบแค่นี้ดีกว่าทุกคนสรุปคือไอโก้แพ้ต้นไม้ครับโอเค
เออ เออ อาหารก็อีกเรื่องหนึ่ง
ต้องมีอาหารด้วยนะไม่ใช่ปีนต้นไม้อย่างเดียวเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ